ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบพ้อกับผมอีกเช่นเคยครับ กับคนฮักงัวหัวใจเกษตรครับ นี่ก็เป็นแปลงหญ้าแพงโกลาครับ เป็นแปลงตัดนะครับ แปลงที่ผมได้เอางัวขึ้นไปพักแล้วนะครับ แต่ก่อนเป็นแปลงปล่อยนี่ครับ ผมล้อมไว้ นี่ผมก็เลยมาตัดแล้วครับ ช่วงเข้าสู่หน้าฝนนะครับ ผมก็บ่ได้ปล่อยงัวลงมาอีกนะครับ เก็บฝากพี่น้องเฮา ตามภาษาคนฮักงัวหัวใจเกษตรครับ ถ้าบ่ตัดนะครับ หญ้าไวยราบเกิดเด้พี่น้องครับ หญ้าหนามไวยราบกำลังเกิดนี่ครับ กำลังซ้อนขึ้นมา ต้องตัดไว้ก่อนครับ ต้องทำความสะอาดนั่นแหละครับ คอกงัวนะครับ ผมก็บ่ได้ปล่อยงัวลงมานะครับ เป็นล็อกนี่ครับ ต้นหนามไวยราบนะครับ ต้องตัด รอบนี้ต้องตัดก่อนนะครับ ก็เลยมาเก็บเล็กเก็บน้อยครับ ฝากพี่น้องเฮานะครับ ตามภาษาคนฮักงัวหัวใจเกษตรครับ แต่บ่ตัดก็จะขึ้นหลายนะครับ คุ้มหญ้านะครับ เพราะนั้นคือต้องตัดก่อน นี่เป็นแปลงปล่อยนะครับ ที่ผมล้อมไว้ในเนื้อที่อยู่ 2 ไร่นะครับ 2 ไร่ เก็บฝากพี่น้องเฮา นี่ครับ บรรยากาศเลย ช่วงก่อนหน้านั้นฝนก็ตกลงมา น้ำขังเลยพี่น้อง น้ำขังผมเลยระบายน้ำออกครับ ระบายน้ำออกไว้เพื่อเตรียมความพร้อมก็คือมาตัดนี่แหละครับ นี่ครับ ผมก็ล้อมไว้แบบนี้แหละพี่น้อง นี่ก็เป็นแปลงตัดนะครับ แปลงตัดผมก็ 10 ไร่พี่น้อง หญ้าแพงโกลาแปลงตัด 10 ไร่นี่ครับ แปลงตัด 10 ไร่เลย นี่จุ่มเลยครับพี่น้อง นี่ครับ แปลงตัดนะครับ แปลงตัด 10 ไร่ นี่ครับบรรยากาศฝากพี่น้องเฮาอยู่แบบนี้นะครับ การเลี้ยงงัวนะครับ ต้องมีการปลูกหญ้าไว้ครับ แต่ก่อนนะผมเคยปล่อยงัวไร่ทุ่งพี่น้อง ปล่อยงัวไร่ทุ่งไปน้ำกินก็บ่มี หญ้าก็บ่มีนะครับ ผมก็เจอปัญหาหลายนะครับ คือหญ้าบ่มี น้ำกินบ่มี ผมก็เลยปรับจากนานี่ครับ นาแต่ก่อนเป็นนาเด้อครับนี่ครับ แปลงนาผมนะครับ ผมก็เลยปรับมาปลูกหญ้านะครับ ปลูกหลายพันธุ์หญ้าแต่ก่อนครับ หญ้าหวาน หญ้าเนเปีย หญ้าทุกหญ้านะครับ ลูซี่ กินนารี ผมถ่ายผมเลยเลือกตัดสินใจเอาแพงโกลาไว้นะครับ เก็บไว้เพื่อให้ตัดให้งัวกินแบบนี้ นี่ครับ ต้องแบ่งล็อกนะครับ แปลงตัด 10 ไร่นี่ผมบ่ได้ปล่อยงัวลงมาเด้พี่น้องครับ ผมบ่ได้ปล่อยงัวลงมานะครับ ผมตัดตลอดเลย ตัดอย่างเดียวพี่น้อง 10 ไร่กำลังงามนะครับ หลังจากที่ผมได้เอางัวขึ้นไปพักไว้นะครับ แปลงปล่อยหญ้าเขียว หญ้าเขียวครับ ผมก็ต้องมาตัด ตัดก่อนอีกรอบนี้ครับ เพราะว่ารอบต่อไปหญ้าเพิ่นก็สิงามนะครับ ถ้าบ่ตัดนี่ครับ ต้นไวยราบมันหลายพี่น้อง ต้นหนามนี่ครับ เอาง่ายๆครับ นี่ต้นหนามนะครับ ต้นหนามกำลังขึ้น ตัดทำความสะอาดไปนำ แล้วก็ขนไปงัวได้กินนำ นี่บรรยากาศของคนฮักงัวหัวใจเกษตรนะครับ เลี้ยงงัวต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำครับ ข้อสำคัญต้องมีแปลงหญ้าไว้แบบนี้ครับ เพราะว่าถ้ามีแล้วมันก็ได้ประหยัดลงเด้พี่น้องครับ ประหยัดหลายสิ่งหลายอย่างลงนะครับ ต้องเตรียมไว้เลยนะครับ นี่ต่อไปก็จะไปตัดช่วงเดือนตุลาล่ะพี่น้องครับ ตุลาตัดอีกรอบหนึ่ง เดือนหน้าก็เดือนกันยานะครับ ก็สิตัดอีกรอบหนึ่ง คือตุลา ตุลาก็สิเก็บไว้ปล่อยนะครับ ปล่อยงัวลงพุ้นล่ะครับ เกี่ยวข้าวหรือว่าปีใหม่พอดีนี่ครับ หรือว่าการจัดการ การเตรียมความพร้อมไว้แต่ละรอบปีนะครับ ต้องนับเดือนเด้อพี่น้องครับ ต้องนับเดือนไว้นำนะครับ ถ้าบ่นับเดือนเวลาตัดหญ้ามันก็สิบ่ตกรอบนะ ไปช่วงเดือนพฤศจิกาไปหาธันวา เข้าสู่หน้าหนาวนะครับ หญ้ามันเพิ่นห่อโตเด้พี่น้อง หญ้าเพิ่นสิห่อโต หญ้าบ่ยืดนะครับ หญ้าคือบ่ยืด บ่ขยาย บ่เจริญเติบโต บ่ยาวหรอกครับ บ้านเฮาเอิ้นว่าจะบ่ยาว บ่ยืดนะครับ เพราะว่าอากาศมันเย็น เพราะฉะนั้นต้องวางแผนไว้ดีๆเลยครับ ต้องให้หญ้าขึ้นได้ประมาณนี้แหละพี่น้องครับ นี่ ต้องให้หญ้าขึ้นได้ประมาณนี้เลยครับ นี่ ต้องให้หญ้าขึ้นได้ประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าหญ้าบ่ขึ้นได้ประมาณนี้ อากาศมันเย็นนะครับ งัวก็สิบ่ค่อยมีหญ้ากินเด้พี่น้อง เพราะว่ามีก็มีช่วงเกี่ยวข้าวแล้วก็กินอยู่ประมาณเดือนหนึ่งแหละครับ ตามที่ผมได้สังเกต กินเดือนธันวานะครับ กินเดือนธันวาก็หมดไปเลยนะครับ ที่ผมได้สังเกตเบิ่งนะครับ หลังจากนั้นก็เหลือแต่ตอฟางนะครับ บ่มี รอข้าว รอลูกข้าวอีกรอบรุ่นนะครับ ท้ายคลิปนี้ครับ ขอขอบคุณนะครับ ท่านผู้รับชมทุกคนทุกท่านนะครับ พรได้ดี พรได้เลิศ ดลบันดาลให้ท่านผู้รับชมสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง อย่าเจ็บอย่าจน กล่าวว่าสวัสดีครับ